อีกคลิปหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ
ก็ถือมาก็มาแล้ว แค่เอาไปขูดกระบ้ามืออะไรเสร็จ
เป็น
กว่าตัวมึงไปว่าได้
ป้าพามาดูช่างกำลังทำ
ขึ้นรถไปได้
ช่อง จะเรียกว่าช่องอะไรดี <laughs> ช่องที่กัน ระหว่าง โอ้ เพิ่งจะสังเกตนะคะเนี่ยเริ่มเป็นรูปหัวใจแล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> เป็นรูปหัวใจแล้วนะคะสำหรับบ่อน้ำ เล็กๆหน้าบ้านตรงนี้นะคะ และช่างกำลังทำช่องที่แยกระหว่างบ่อใหญ่กับบ่อเล็กที่จะ ช่างบอกว่าจะใส่ไดโว่แล้วก็ ที่กรองฝุ่นนะคะทำที่กรองฝุ่น
ตีนมา
แต่ช่างก็จะปิดก่อนที่ช่างจะปิดตรงนี้ให้มันเป็นเพียง
เตียง เตียงอยู่
เขาเรียกว่าอะไรขอบบ่อนะคะ ช่างบอกว่าจะปิดมันเป็นเพียงขอบบ่อป้าก็เลยมาถ่ายให้ดูว่าตอนที่ยังไม่ปิดมันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกท่าน
หัวตัวที่สองนี่ อยู่มามัน
ตอนที่ยังไม่ปิดมันจะเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ
เตียง
หลังจากนั้นช่างบอกว่าจะปิดให้มันเป็นขอบเหมือนกันกับ ด้านอื่นนะคะ นะก็เลยมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าเป็น
ตัวนั้น
ช่างก็ ทำไปทีละขั้นตอนนะคะ เนื่องจากว่า มันเป็นปูนนะคะ มันต้องรอให้ปูนแห้งนะคะ มันต้องรอให้ปูนแห้งก่อน จึงจะทำขั้นตอนต่อไปได้นะคะ ช่างก็เลยมาทำเป็น ระยะระยะมาทำเป็นแบบว่า เป็นขั้นเป็นตอนนะคะ
เนี่ย
อุ๊ยช่างแพรอะไรลงไปเป็นเพื่อนอยู่นั่นนะ <laughs> มีตัวอะไรลงไปเป็นเพื่อนช่างอยู่ข้างล่างในบ่อแล้วนะคะ อะไรเหรอแพรเขียดหรือกบ
ว่าน้ำเนี่ย
ออกไม่ได้แล้วสิทีนี้
เหมือนกัน
ลงไปแล้วออกไม่ได้ มันเป็นเขียดหรือกบนะแพร น่าจะเป็นเขียดเนาะ น่ะมันเข้าไปแกนั้นน่ะ มุมนั้นแหละแพร มันออกไม่ได้ มีน้องเขียดนะคะ น่าจะเป็นเขียดนะคะ ตกลงไปแล้วยังขึ้นไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องให้คนช่วยแล้ว ลงไปทำไมจ๊ะ ไปฝั่งนู้นบ่ เอามันไปมันมีรูบ่แพร มันมีรูเหรอมันคือไปได้
จอหูหลอดมัน
มีหน้าเขียดมันเลยหลบเข้ารู <laughs> เขียดหลบเข้ารูแล้ว นี่แหละ พอดีว่าวันนี้เป็นวันหยุดเนาะป้าก็เลยได้มาดูช่างทำ บ่อน้ำตกนะคะทุกท่าน อันนี้ไม่ใช่เฉพาะบ่อน้ำตกนะคะท่าน ทุกท่าน ช่างบอกว่าจะเป็นบ่อสปา บ่อสปา <laughs> ป้าสนใจตรงนี้แหละมาก ช่างบอกว่ามันจะทำเป็นบ่อสปาด้วยนะคะ มีน้ำสปาไหลเวียนไหลวน โอ้โห คงจะน่าดูชมมากๆเลยนะคะเนี่ย
สุดมาแล้วชิม
แต่ว่าช่องแคบที่ป้าถ่ายให้ดูเมื่อสักครู่นี้ช่างจะปิดอยู่นะคะทุกท่าน ช่างทำให้มันเป็นขอบบ่อ แต่งเพื่อให้มันเป็นรูปทรง แล้วก็ทำช่องไว้สำหรับใส่ที่กรอง ฝุ่นแล้วก็ใส่ไดโว่นะคะตรงนั้น ก็เลย ตกแต่งแล้วก็ โอ้โห ตรงนั้นปลูกชาดัดก็เป็นรูปหัวใจนะคะตรงนั้นมาตรงนี้ทำบ่อน้ำตกก็ยังเป็นรูปหัวใจอีกโอ้บ้านหลังนี้สีชมพู
แตร่ ไอ้สันแตร่
บ้านหลังนี้สีชมพูนะคะหัวใจก็จะเป็นสีชมพูนะคะ ป้าก็มาอัปเดตให้ดูนะคะทุกท่านเดี๋ยวถอยออกก่อนกีดขวางทางช่าง ป้าก็อยากได้คลิปนี่แหละนะคะ ก็เลย ต้องมาถ่ายเก็บภาพซะหน่อยนะคะ ไม่ได้ไปที่อื่นป้าก็ต้องถ่ายที่นี่แหละไม่รู้จะไปถ่ายที่ไหนนะคะทุกท่าน <laughs> ก็มาถ่ายให้ดูนี่แหละนะคะการทำงานของช่างนะคะ โอ้โหบ้านนี้สีชมพู นี่เนี่ยดูเห็นนิดเนี่ย เดี๋ยวป้าไป เป็นเพื่อนน้องไหมทองหน่อยนะคะ
ตัวนี้ช่างกลับไปแล้วนะคะ ช่างก็จะทำ มาก่อเอาไว้ตรงนี้ให้มันแห้ง แล้วก็จะมาฉาบนะคะ มาฉาบแล้วค่อยจะตกแต่ง ให้สวยงามนะคะ ตอนนี้ก็ มาก่อร่องตรงนี้เอาไว้ก่อนนะคะ บริบทของตรงนี้ก็เหมือนที่ป้าเคยอัปเดตให้ดูนั่นเลยนะคะ ก็จะมีจันผาด้วย มีต้นปาล์มล้างขวดอยู่ตรงนี้ด้วย มีไทรเกาหลีตรงนี้ ป้าให้บรรยากาศดูร่มรื่นนะคะ จะได้ดูร่มรื่นแล้วก็มีเสียงน้ำไหลด้วยนะคะ มีเสียงน้ำไหลอยู่ตรงนี้ เพื่อสร้างบรรยากาศให้มันดูสดชื่น แจ่มใสนั่นเองนะคะ บรรยากาศบ้านๆนะคะ สวนป่าบ้านป่า ชนบทนะคะ บ้านป่าชนบท ดูบริบทของน้ำตก ดูเสียงน้องไหมทองไปกวนคุณตา เสียงน้องไหมไปกวนคุณตาแล้ว นี่ไง ไทรคู่งามของป้า ไทรคู่งามของป้านะคะ อยู่ใกล้ๆกับบ่อน้ำตก และก็น้ำพุเหมือนที่ป้าเรียกนี่แหละนะคะ มุมนี้สวยเหมือนกันเนาะ สวยจังเลยมุมนี้ ท้องฟ้าสีครามแจ่มใสมากๆเลยค่ะทุกท่าน แดดจ้าเลยแหละตอนนี้ แต่มุมนี้สวย ป้าก็พามาชมนะคะ อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ กอเพชรหึง คุณลุงก็ให้อยู่ตรงนี้ตัดแต่งแล้ว อยู่กับต้นสนนี่แหละ เพราะว่าอยู่ตรงโน้นก็จะรกบ้านอีกก็เลยพยายามปรับแต่งอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับคลิปนี้สั้นๆป้าเปียกก็ขอฝากไว้ให้ชมสวนแล้วก็ชมบ่อน้ำตกของป้า เอาไว้สั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ